สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับแบมธนพรนะคะ และในวันนี้มีข่าวที่น่าสนใจอยู่ สาม เรื่องด้วยกันค่ะ มาเริ่มกันที่วัยรุ่นหญิงอิหร่านเสียชีวิตแล้วหลังถูกตำรวจทำร้ายฐานไม่สวมฮิญาบสำนักข่าวอิหร่านนะคะ รายงานว่าอามิตาเกรวานวัยรุ่นหญิงอายุ สิบหก ปี เสียชีวิตแล้วนะคะ หลังจากอยู่ในสภาพโคม่ามาสักระยะหนึ่ง นับตั้งแต่เผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานละเมิดกฎหมายการสวมฮิญาบหรือผ้าคลุมศีรษะที่สถานีรถไฟใต้ดินของกรุงเตหรานเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรที่เปิดเผยออกมาในวันเกิดเหตุนะคะ แสดงให้เห็นว่าเกรวานอยู่ในสภาพที่หมดสติ และถูกหามเอามาวางไว้บนชานชาลาของสถานีรถไฟใต้ดิน และยังมีรายงานอีกว่าวัยรุ่นหญิงรายนี้ถูกตำรวจศีลธรรมทำร้ายจนบาดเจ็บ ทางนี้นะคะ การเสียชีวิตของเกรวานยิ่งเป็นการย้ำถึงกรณีของมาซาอามินี หญิงสาวชาวอิหร่านวัย ยี่สิบสอง ปี ที่เสียชีวิตขณะอยู่ในการควบคุมของตำรวจศีลธรรม เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ก็เกิดการประท้วงต่อรัฐบาลอิหร่านครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีนั่นเองค่ะ คนข่าวมองข่าวนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ ไปกันที่เรื่องต่อไปค่ะชาวเน็ตจีนโพสต์ความคิดเห็นบนสื่อออนไลน์ของสถานทูตอิสราเอล หลังจากกลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอล สถานทูตอิสราเอลในกรุงปักกิ่งก็เริ่มโพสต์บนเหวยป๋อ เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจากประชาชน แต่ดูเหมือนจะเป็นผลตรงกันข้าม เมื่อเริ่มมีความคิดเห็นที่โต้ตอบต่างกัน เรื่องดูหมิ่นรัฐยิว ปรบมือให้กับกลุ่มฮามาสและยกย่องอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในบางครั้งนะคะก็มีคนแสดงความคิดเห็นสนับสนุนอิสราเอล และกล่าวหากลุ่มฮามาสว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย สิ่งนี้นะคะกระตุ้นจากชาวเน็ตคนอื่นๆ เช่น ชาวอิสราเอลที่ตายเท่านั้นที่เป็นชาวอิสราเอลที่ดี และสหรัฐสนับสนุนอิสราเอล และมิตรของศัตรูก็คือศัตรู อย่างไรก็ตาม เอริก หลิว บรรณาธิการของ China Digital Times กล่าวว่าสถานทูตอิสราเอลได้รับความคิดเห็น ซึ่งเป็นการแสดงความเกลียดชังอย่างตรงไปตรงมาโดยมีเนื้อหาต่อต้านชาวยิว และหลิวเชื่อว่าคำพูดต่อต้านยิวยังคงปรากฏอยู่บนอินเทอร์เน็ต นั่นแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลจีนสนับสนุน แต่เมื่อเร็วๆนี้จีนได้กระชับความสัมพันธ์กับอิสราเอลอีกด้วย ขณะที่จีนแสวงหาบทบาทที่ใหญ่ขึ้นในด้านการค้า เทคโนโลยี และการทูตนั่นเองค่ะ ถ้างั้นเราไปต่อกันที่เรื่องสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ชิบูย่ายกเลิกเทศกาลฉลองวันฮาโลวีนที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของโลก ขณะที่วันฮาโลวีนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมกำลังใกล้เข้ามา แต่ปีนี้นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงวันฮาโลวีน และตั้งใจจะเข้าร่วมปาร์ตี้ฉลองวันฮาโลวีนที่เมืองชิบูย่า อันเป็นย่านที่ถูกจัดให้เป็นอันดับหนึ่งของโลก ในด้านการฉลองวันฮาโลวีนจะต้องผิดหวัง เพราะชิบูย่าจะยกเลิกการฉลองวันฮาโลวีนค่ะนายกเทศมนตรีชิบูย่า เคนฮาสเบ้กล่าวว่า สาเหตุที่ยกเลิกการฉลองงานฮาโลวีนมีปัจจัยหลายอย่าง เช่น นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น จำนวนคนที่ดื่มบนถนนเพิ่มขึ้น และจำนวนฝูงชนที่มารวมตัวกันในพื้นที่เล็กๆเพิ่มขึ้น ทำให้มีความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ ที่จะเกิดภัยพิบัติร้ายแรงเช่นเดียวกับที่เกิดในเมืองอิแทวอนจากประเทศเกาหลีใต้ ในช่วงวันฮาโลวีนปีที่แล้ว ซึ่งการที่ชิบูย่าไม่มีการฉลองวันฮาโลวีนบนถนนในปีนี้ คงสร้างความผิดหวังให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนไม่น้อย ที่ตั้งใจจะไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงวันฮาโลวีน เพื่อร่วมฉลองวันฮาโลวีนบนถนนชิบูย่านั่นเองค่ะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ